ตุลาคม สองห้าหกสาม ประกันสังคมลดส่งเงินสมทบเป็นเดือนที่สอง
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็ได้นำข่าวดีนะคะสำหรับผู้ประกันตนนะคะในระบบของประกันสังคมมาฝากกันนะคะซึ่งรัฐบาลนะคะเขาก็ได้มีมาตรการออกมาใหม่นะคะเป็นมาตรการในการลดหย่อนเงินสมทบนะคะซึ่งเป็นเดือนที่สองนะคะหรือว่าเฟสที่สองแล้วนะคะที่กำลังจะออกมานี้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะมีเป้าหมายนะคะเพื่อการลดผลกระทบจากสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเชื่อว่ามาตรการนี้นะคะจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะทั้งตัวนายจ้างเองและก็ผู้ประกันตนด้วยนะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะจะลดเงินสมทบนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดที่คลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะผู้ประกันตนในระบบกองทุนของประกันสังคมนะคะก็จะได้รับการลดหย่อนเงินสมทบเป็นเดือนที่สองนะคะซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะก็มีเป้าหมายเพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะและเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจส่วนนายจ้างและผู้ประกันตนนะคะก็จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะการลดเงินสมทบประกันสังคมนะคะในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะโดยมาตรการการลดเงินสมทบนี้นะคะก็จะเป็นเฟสที่สองซึ่งจะลดอัตราเงินสมทบเข้ากองทุนนะคะเหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นระยะเวลาสามเดือนนะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่การจ่ายค่าจ้างประจำเดือนกันยายนนะคะจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะผลกระทบก็คือนะคะนายจ้างก็จะมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนส่วนผู้ประกันตนนะคะมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ก็จะมีเงินติดกระเป๋าเพิ่มขึ้นสูงสุด ส สามร้อยสามสิบหกถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะโดย รายละเอียดจะเป็นดังนี้ค่ะ สำหรับนายจ้างของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะปกติแล้วก็จะส่งเงินสมทบในอัตราของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างของผู้ประกันตนนะคะหรือสูงสุดไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็มาตรการนี้จะช่วยให้ลดเหลือจ่ายแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างของผู้ประกันตนค่ะ หรือสูงสุดไม่เกินสามร้อยบาทต่อเดือนนะคะ มาตรการนี้นะคะก็จะส่งผลให้นายจ้างเหลือเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนั่นเองสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะ ของพนักงานเอกชนนะคะปกติ เราก็จะส่งเงินสมทบนะคะประกันสังคมในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะหรือว่าสูงสุดไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน มาตรานี้นะคะก็จะ ให้ลดการส่งเงินสมทบนะคะเหลือเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่ะ หรือสูงสุดไม่เกินสามร้อยบาทต่อเดือนนะคะส่งผลให้ลูกจ้างค่ะเหลือเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นสูงสุดสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนั่นเอง สำหรับผู้ประกันตนนะคะมาตราสามสิบเก้าค่ะ หรือผู้ที่เคยเป็นลูกจ้างมาตราสามสิบสามมาก่อนนะคะแต่ได้ลาออกจากบริษัทเอกชนแล้วนะคะ ก็จะได้รับการลดหย่อนเงินสมทบนะคะจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงิน สี่พันแปดร้อย บาทนะคะหรือว่า สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะของฐานเงิน สี่พันแปดร้อย บาทนะคะหรือตกเพียงแค่เดือนละ เก้าสิบหก บาทต่อเดือนค่ะ ส่งผลให้เหลือเงินในกระเป๋านะคะเพิ่มขึ้นสูงสุด สามร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนนั่นเอง ค่ะหากจ่ายเงินสมทบเกินกว่าจำนวนเงินที่กำหนดไว้นะคะ นายจ้างและผู้ประกันตนสามารถยื่นคำร้องขอรับเงินส่วนที่เกินคืนได้นะคะที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัด หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขานะคะโดยตรวจสอบที่ตั้งและเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเบื้องต้นนะคะรัฐบาลก็ได้ประเมินว่า มาตรการการลดเงินสมทบนี้นะคะ ตั้งแต่งวดค่าจ้างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นการลดภาระให้แก่ผู้ประกันตนจำนวน สิบสองจุดเจ็ดเก้า ล้านราย คิดเป็นเงิน หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาทนะคะและนายจ้าง สี่จุดแปดเจ็ด แสนรายนะคะคิดเป็นเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทเลยนะคะซึ่งคาดว่า จะเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะคะรวม สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ หากคิดเป็นจำนวนเงินที่ประหยัดได้ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง บาทนะคะ และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปด บาทนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้ค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายนนะคะ กองทุนประกันสังคมนะคะ ก็อาจจะจัดเก็บเงินสมทบได้น้อยลงนะคะ โดยกองทุนประกันสังคมค่ะ ก็ได้คาดว่าจะจัดเก็บเงินสมทบได้นะคะ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะคะ ซึ่งจากปกติที่ประมาณการจัดเก็บได้นะคะ จำนวนถึง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะคะ ก็หมายความว่าจัดเก็บได้ลดลงนะคะ ถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม ล้านบาทค่ะ ในด้านการประมาณรายจ่ายนะคะ ประโยชน์ทดแทนในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ ก็คิดเป็นเงินถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ทำให้เงินสมทบที่จัดเก็บต่ำกว่ารายจ่ายนะคะ และต้องใช้เงินจากกองทุนนะคะ ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ ล้านบาท ส่งผลให้กองทุนนะคะ อาจจะเสียโอกาสในการลงทุนถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ค่ะ และนี่ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้ประกันตนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในระบบของกองทุนประกันสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือว่า สามสิบเก้า นะคะ ที่จะได้รับการลดหย่อนเงินสมทบนะคะ เป็นเดือนที่สองนะคะ ตั้งแต่เดือนค่าจ้างของกันยายนนะคะ จนถึงพฤศจิกายนนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่จะมีเงินเหลือสูงสุดในกระเป๋านะคะ ถึง สามร้อยสามสิบหกถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะ แล้วก็เป็นการเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะ ทั้งตัวนายจ้างเองแล้วก็ผู้ประกันตนด้วยนะคะ หากมีข่าวอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับระบบของประกันสังคมนะคะ แอดมินก็จะรีบมาอัปเดตให้ทราบในทันทีเลยนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันจำนวนมากนะคะ นอกเหนือจากโครงการของประกันสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เงินของบำนาญผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กต่างๆนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ แอดมินก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะคะ ตอนนี้ก็ตามเรื่องตามข่าวกันอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย แล้วก็กดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ ให้ได้รับรู้ด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง ข่าว สามทีวี นะคะ ทางเพจ Facebook รวมถึงทางช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะคะ ใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะให้แอดมินไปตามข่าวนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ข่าว สามทีวี ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ข่าว สามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ